อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม The Bonfire ทู Uncharted Shores นะครับ ก็เป็นแนวเกมการสร้างเมืองบริหารจัดการนะครับ แล้วก็ต้องคอยป้องกันเมืองจากศัตรูที่จะมารุกรานด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาสตาร์ทกันเลย อ่า นี่ก็มาแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้สร้างเป็นกองไฟขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตามชื่อเกมเลยนะ บอนไฟนะครับ ก็คือกองไฟนั่นเอง เหมือนเป็นศูนย์กลางหมู่บ้านนะครับ อ่า สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน กองไฟ ดูกราฟิกซะก่อนครับ ประมาณนี้เลยนะ เฮ้ย หมุนได้นะครับ หมุนได้ แต่ว่าหมุนได้แค่นี้เอง เฮ้ย ตัวละครมันแบนๆนี่หว่า เออ เขาเป็นแบนๆนะครับ เหมือนเป็นแบบเป็นกระดาษอ่ะ เออ ก็แปลกดี ก่อสร้างกันไป มีกวางด้วยตัวหนึ่ง อ่า เขาก็บอกว่าจะตั้งชื่อดินแดนนี้ว่าอะไรดีนะครับ ก็เอาเป็น อ่ะ มินแลนด์ไปแล้วกัน โอเค ง่ายๆครับ ง่ายๆ ถัดมาก็ให้สร้างเป็นที่ล่าสัตว์นะครับ เอาไว้หาอาหารให้คนในหมู่บ้านนะ ที่ล่าสัตว์ ถ้ากวางมีแค่ตัวเดียวเองอะ หรือว่าล่าปลาได้หรือเปล่า ในบ่อเนี้ย มีเยอะพอสมควรเลยนะครับ วางไว้นี่แล้วกัน เฮ้ยแต่ว่ามุมกล้องเขาแบบ เอ่อ ขยับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะ ได้แต่หมุนอย่างนี้นะครับ คืออาจจะต้องปลดล็อกไอ้แบบชายฝั่งอันถัดไปก่อนนะนะ ถึงจะไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เท่านี้นะ แล้วก็เวลาก่อสร้างนะครับ เขาจะไม่เก็บเกี่ยวทรัพยากรดองไว้นะ คือเขาจะตัดเท่าที่ใช้นะครับ เออ เศรษฐกิจพอเพียงเว้ย อยากได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น อ่า ทีนี้ก็ให้วางกับดักนะครับ วางกับดักหาอาหาร แท็บออน อ๋อ ต้องกดไอตัวสิ่งปลูกสร้างก่อน อ่า วางกับดักนะครับ แอดฮันเตอร์เข้าไป หนึ่งคน เฮ้ย มี status ด้วยว่ะ อืม ล่าสัตว์อาจจะเป็นคนนี้ไหม ต้องการเอจิหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะ ลองดูแล้วกันคนนี้ หนึ่งคนครับ อุ้ย ไปตีแล้วว่ะ ตายเลย กวางตายเลยครับ หนึ่งตัว ผู้หญิงสุดโหด เก็บเกี่ยวเนื้อมา เอามาให้คนในหมู่บ้านกิน quest ถัดไปก็ไม่เห็นขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้เก็บเกี่ยวกวางเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวลองสร้าง อ๋อ นี่ที่ตัดไม้ คือมันต้องสร้างที่ตัดไม้ก่อนถึงจะเก็บได้เว้ย อืม ก็เดี๋ยวสร้างสัก อ่า ตรงนี้ เว้นไว้ช่องหนึ่งครับ อ่ะ สร้างสิ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เขาบอกว่ามันจะตอนกลางคืนแล้วนะ เราต้องไปกดที่กองไฟนะครับ แล้วก็เอาคนในหมู่บ้านเข้าไป อ๋อ เป็นยามนั่นเองนะ เป็นยามก็ขอแข็งแกร่งหน่อยแล้วกันคนนี้ เข้าไปเลย สองคน โอเค time to sleep เออยังไม่ได้สร้างอันนี้เลย กระท่อม ต้องการไม้สิบอันนะครับ สร้างไว้ฝั่งนี้แล้วกัน สักสองหลัง หนึ่งหลังอยู่ได้สองคนนะครับ ก็สร้างสองหลังไป แล้วก็รอตอนเช้า ตอนกลางคืนคนนอน เฮ้ย หมาป่ามาว่ะ อย่างนี้เราจะได้เนื้อไหม เขาบอกว่าเราอยู่รอดคืนแรกได้แล้วนะ หลังจากที่พวกไอ้ monster จะมาโจมตีนะครับ อ๋อ นี่ได้หนังนี่ เห็นไหมเป็นรูปหนังขึ้นมานะครับ เก็บเกี่ยวแล้ว โอเค เฮ้ย ก็น่าสนใจนะเกมนี้ เออ น่าสนใจทุกเกมเลยว่ะ <laughs> คือส่วนหนึ่งก็เป็นเกมที่ผมติดตามมาอยู่แล้วนะครับ ที่เอามาลงเนี่ย น่าเล่นน่ะ อันนี้คืออะไร อืม time to sleep ต้องเลื่อนลงมาใช่ไหม เออ ต้องเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างคือข้อความล่าสุด ตอนนี้บอกว่าคนเริ่มเหนื่อยกันแล้ว ไม่มีที่นอน <laughs> ยังไม่ได้สร้างบ้านน่ะ รอตอนเช้าได้ไหมล่ะ เออ เร่งเวลาดิ โอเค โอเค ใกล้เช้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าป่าด้านหลังสามารถตัดได้หรือเปล่านะ ตรงเนี้ย ตัดไม้ได้หรือเปล่า ต้นไม้เพียบเลย แต่เมื่อกี้ก็เห็นคนวิ่งไปแอบนะครับ เฮ้ย เจอกวางอีกแล้ว อ๋อ กวางหยอกมาทุกเช้าเลยนะ ตรงป่าตรงเนี้ย เอ่อ เดี๋ยวขอถอนนี่มาคนหนึ่งแล้วกัน ถอนคนนี้มาครับ ให้มาช่วยก่อสร้างแล้วกัน เฮ้ย แต่ละคนเขามีแบบเป็น skill ติดตัวด้วยอ่ะ คนนี้มีความจงรักภักดีนะครับ จะไม่เป็นโจรนะ คนอื่นเป็นไงบ้างดูสิ คนนี้บอกว่าจะเพิ่มโอกาสในการหา item นะครับ ไฟ rare item อ่า ผู้หญิงล่ะ โหผู้หญิงบอกว่าจะมีโอกาส double damage นะครับ เออผู้หญิงแม่งโหดเกิน คนนี้ เอ่อ double damage อ๋อถ้ามีเลือดลดลงนะครับ จะได้ double damage นะ เอามีคนมาเพิ่มอ่ะ อาวาน แหมดูเหมือนเป็นหมู่บ้านที่ดีเลยนะ ฉันอยากจะมาทำงานเพื่อหาอาหารน่ะ โอเคเข้ามาเลย รับคนก็รับอย่างนี้เลยนะครับ คนนี้รู้สึกว่าจะเลือดเยอะนะ เฮ้ยเกมนี้มันเจ๋งว่ะ มีทั้ง status มีทั้ง skill ด้วยนะครับ เจ๋งเลยอ่ะ รอสร้างบ้านให้เสร็จที่เร็ว อันนี้เป็นโรงตัดไม้นี่หว่าบ้านฝั่งนี้ เดี๋ยวสร้างเพิ่มอีกหลังนึง ไม่รู้ว่าต้องเว้นทางไว้หรือเปล่านะครับ ลองสร้างติดๆไปก่อนละกัน โอ้ทำไมมันตอกนานจังวะ ตอกอย่างนานจะมืดแล้วเนี่ย งั้นผมว่านะ เดี๋ยวเปลี่ยน เอาตอนกลางคืนแล้วเขาไม่ทำแล้วอ่ะ โหแย่เลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนผู้หญิงเป็น เป็นคนเฝ้ายามดีกว่า ผู้หญิงเฝ้ายาม โอ้ยกว่าทำไมมันลงมาช้าจังวะ เออต้องกดอย่างนี้ โอเค ผู้หญิงเฝ้ายามไปครับ แล้วก็ hunter หาของ รู้สึกว่าจะเป็นคนนี้ใช่ไหม เออ หาของ ขอยามเพิ่มอีกคนหนึ่ง คนที่มาใหม่อ่ะ เลือดเยอะ อ่ะ ไปเลย Come on come on คนอื่นๆก็จะหนีหลบเข้าไปในป่านะครับ อ่ะ เร่งเวลาไป โอเค ตอนเช้าแล้วครับ วันที่สาม Time to sleep รอสร้างบ้านก่อนเนี่ยไม่ได้สร้างบ้านเลยเนี่ย อันนี้แอดคนไปคนหนึ่งครับ ช่างตัดไม้ เอาเป็น เอ่อ เหมือนเน้นเอจิป่ะวะ เอจิตัวใหญ่อะ ลองดูแล้วกันคนนี้ ถือว่ามันเท่ากันก็ไม่รู้นะ <laughs> เท่ากันเปล่าไม่รู้ เหมือนมันหลอกตา มี Carpenter Workshop ด้วยนะครับ เอาไว้เหมือนเป็น craft เป็นชิ้นส่วนไม้อะไรพวกนี้นะ น่าจะไปสร้างอย่างอื่นได้นะครับ มีที่ตกปลาด้วย ก็ต้องสร้างตรงนี้ โอเค อาหารมีอยู่หกนะ เร่งเวลาไปครับ รอคนสร้างบ้านให้เสร็จ ตอนนี้เร่งสร้างบ้านก่อนเลยเนี่ยให้ไว เพราะว่าเดี๋ยวคนง่วงนอน นี่ดูดิจะเย็นแล้วอะแป๊บเดียวเอง จะมืดแล้วอะ โหทำไมมันสร้างนานจังวะ สร้างนานเกิน โหสร้างไม่เสร็จด้วย <laughs> สร้างบ้านไม่เสร็จ แต่ว่าสามวันจะสี่วันแล้วอะ ยังไม่มีบ้านเลย <laughs> โอ้ยหมาป่ามาสองตัวครับ ตายไหมเนี่ย คามอน เออ ได้ครับ ได้ครับ เซอร์ไวฟ์อยู่รอด อาหารก็จะหมดแล้วนะ เหลือแค่อันเดียวเอง นี้เวลาคนมาก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าอาหารเราเยอะหรือเปล่านะ ถ้าแบบมีอาหารน้อยคนเยอะก็เรียบร้อยครับตาย หรือไม่ก็อาจจะเป็นโจรก็ได้นะ ขโมยของอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ผมถอนสองคนนี้ออกมาก่อนได้ไหม เอาไปช่วยก่อสร้างอะ Energy เออต้องลองดูก่อนแล้วนะครับ รีบสร้างบ้านนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปพักไป โอเค ช่วยกันสร้างเลย ช่วยกันสามคนแล้วสร้างโคตรช้าเลย ตึก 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 งั้นเดี๋ยวตัดไม้พอก่อนแล้วกัน โอเค ไปช่วยสร้างดิ เออ อาหารต้องหาไว้นะ วันนี้ได้เป็นหมูป่านะครับ หมาปู่ เฮ้ย มีคนมาเพิ่ม มีคนมาเพิ่ม อุ้ย สองคนเลย เอ่อ คนนี้เหมือนว่าเขาจะออกมาจากป่านะครับ แล้วก็แบบมาหาที่อยู่นะ อาหารมีอยู่ห้า ลองรับเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวได้คนงานมาสร้างบ้าน แล้วก็คนนี้น่าจะอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าติดบั๊กไปแล้วนะ เออ เดินค้างไปแล้ว โป๊ก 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 ตัดไม้เพิ่ม คนหนึ่ง คนนี้มาใหม่แล้วกัน ตัดไม้ไป บ้านเพิ่งเสร็จหลังเดียวนะ อ๋อ ต้องมาเลือกด้วยหรอ ว่าให้ใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเค อยู่ไป โอ้โห มันจะละเอียดอะไรขนาดนั้น <laughs> แล้วรอบนี้ไม่มีคนเฝ้ายาม เฝ้าหน่อย เฝ้าหน่อย คามอน อุ้ยมาเพียบเลยว่ะ โอ้ยยิ่งหลายคืนศัตรูก็มาเยอะขึ้นครับ เฮ้ย น่าจะสนุกนะ เกมนี้เอาเรื่องอยู่นะครับ เกมนี้นะ ก็คงต้องโดนอีกแล้วครับ ลาก่อนกระเป๋าตังค์ <laughs> ตังค์จะไม่เหลือแล้ว แต่มันน่าเล่นน่ะ งั้นงั้นผมว่าเอาประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเป็นการรีวิวไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นไปเยอะแล้วมันจะสปอยนะครับ นะ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เอาไว้เจอกันตัวเต็มดีกว่านะครับ เกมนี้เล่นแน่นอนนะ เออลืมบอกไปมันมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เกมนี้นะ แต่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในตัวเต็มดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย